เปิดละ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาปั้นพูดพี่น้อง <laughs> ของฝากมาแต่ใต้
ของฝากมาแต่ใต้
ได้มันกับหมากอันนี้เกาะนี่
หมากสะเวอ
เออ ปั้นพูดอีกแล้ว
ปั้นพูดปั้นวีนเนาะ อันนั้น
หลายคนละปั้นให้มันคู่กันได้หน่อยกับปั้นกันกิน
สบายดีพี่น้อง เบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ช่องคอมมี่ลูกชาวนา มื้อนี้อันแม่แตงโมเอื้อยไผ่เพิ่นออกมาแต่เช้าๆ สิมาเกียมอาหารการกิน ผูกข้อต่อแขนอันปีใหม่ ผูกแขนเฒ่าแม่นี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก่อนสิผูกแขนผัดอันเอื้อยไผ่ทางอันใต้เพิ่นผัดได้มันหมากสะเวอมา แล้วก็มาปันเอื้อยปันน้อง ก็เลยใส่ถุงไว้ เพราะว่าจักหน่อยกินข้าวกินน้ำแล้วผัดสนละวน ผู้พาเอาเวียก ผู้พาเอางานเนาะ ก็เลยปันใส่ถุงไว้
บัดเมือแล้วก็จั่งใส่มือไผมือมัน
ไผพาเอาเมือแล้วก็จับใส่มือ อ้าว อยากหนึ่งเนาะ เมือหนึ่งกินเอง
หนึ่งกิน หนึ่งก็หนึ่งบ่
แม่น หกพูดเนาะ อันยายเฒ่าน่ะก็ส้มหลานขนาดเลยพี่น้อง
นำออกไปนอก
หากันอยู่นำกันหว่างใดนี่ หลานออกมาอาบน้ำ เลี้ยวนำมาอีกนี่
มาบายมือแล้วเฮ้ย มาเบิ่งดูแน่น้อยนี่
อย่าพาว นี่หลานสาว หลานสาวน้อยพี่น้อง
หลานสาวมาแต่ใต้
มาแต่ปากซอง
ปากซอง
เพิ่นหาก็เกิดได้ก็จักวันก็เอื้อย
ได้ 25 วัน
หาก็ได้ 25 วัน 7 เดือนพี่น้อง คนน้อยนี่นะ
คนบ่ถ้วนเดือน
คนบ่ถ้วนเดือน เพิ่นได้ 7 เดือน เพิ่นออกก่อน
โอ้ย ลูกกูช่ำกบน้อย
<laughs> ผู้หญิงเนี่ยนี่เกิดมาท่านหมอกับอันแทงหูให้เลย น้อยก็ได้ผมเจ้าหันเหลือน้อยแท้ๆ
น้อยเนี่ยคนบ่ใหญ่
ตก
อ่ะ สบายดีลูกหล่ะ
น้ำตายังมึงอยู่
คนน้อยอยากกินขนม โอ้ย บ่แม่นคนน้อยแล้วนี่ คนใหญ่นี่นะ <laughs> ลูกของอ้าย ผู้อยู่อันปากเซพี่น้อง เพิ่นได้ลูกสองสาวแล้วได้มาปีนี่ <laughs> อันนี้ลูกสาวกกเพิ่นนี่นะ หน้าเปิ้นเวินอยู่นี่นะ เอาสบายดีลูกหล่ะ เพิ่นอารมณ์บ่ดี เพิ่นอยากกินช็อกโกแลต พ่อเพิ่นพาลงไปใส่บาตรหว่างใดนี่ ให้อยากกินขนม พ่อขึ้นมาส่ง ใส่ขนมลูกเด้ หลายบ่ ยกเบิ่งดูขนมลูกน่ะ
ลูกสบายดี
โอ้ย ขนมลูกได้หลายอีหลี
ลูกสบายดีแน่
ลูกหลานยายเฒ่ามาเต็มเฮือนพี่น้อง ยังมาบ่ครบเด้นี่พี่น้องเอ้ย ยังเฒ่าสมานบ่ทันได้มา อันนี้นั่งใกล้ๆ ย่าดิลูก สบายดีเด้อลูกวันนี้ อ่ะ นบมือสบายดีงามๆ ด้วยล่ะ ได้ขนมหลายๆ
นก นก
ละ อ่ะ สบายดี โอ้ย สาวไทยใต้นี่ขี้องแท้เด้ สาวไทยใต้นี่
อารมณ์บ่ดี
สาวไทยใต้นี่ พุ่นน่ะ
อย่ามาพี่ให้อาถ่ายกับย่าพี่
เออ เอา งะออกไป เอา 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 จะแม่นได้แนวหญ้าอวบอันว่าซั่นเขาเจ้าวะ ທາງໜ້າທ້າວຄອມກໍຍັງນອນບໍ່ທັນຕື່ນ. ໄຂ່ມຸກ ໄຂ່ມຸກ ລຸກມານະແມ່ ໄຂ່ມຸກ.
ສະບາຍດີກ່ອນລູກ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງແຕ່ເຊົ້າລູກ.
ໃສ່ເຂົ້າເຢັນບໍ່ກິນ?
ແມ່ນ.
ອ້າວ ນັ່ງຮຽງ
ນັ່ງຮຽງກັນເບິ່ງດູຫາ.
ເອື້ອຍກັບນ້ອງ.
ເອື້ອຍກັບນ້ອງນີ້ ຜູ້ນີ້ລູກອ້າຍ ຜູ້ນີ້ລູກນ້ອງ. ສະບາຍດີປ້າລຸງລູກຫຼ້າ. ສະບາຍດີເອື້ອຍມຸກ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໂອ້ຍ ຜູ້ນີ້ກໍນົບພະວໍຢູ່. ໂອ້ຍ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເວົ້າດູລູກ. ສະບາຍດີປ້າລຸງວ່າຊິ. ບໍ່.
ບໍ່.
ຜູ້ນີ້ຫາກໍໄດ້ 3 ປີ ເທົ່າໃດເກາະ?
ບໍ່ກວ່ານີ້ມື້
3 ປີ.
3 ປີຖ້ວນບໍ່ນີ້?
3 ປີ ມື້ປີໃໝ່ນີ້ເດ້.
ເອີ ນີ້ເດ້ນີ້ ຄົນຫາກໍໄດ້ 3 ປີນະ ປູລູຢູ່ພຸ້ນນະ.
3 ປີກັບອັນ 3 ເດືອນ.
3 ປີກັບ 3 ເດືອນ.
3 ເດືອນແລ້ວເນາະ ນີ້ກໍເມສາແລ້ວ.
ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນກໍຊິມີຄວາມສຸກຊ່ວງສົງການນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ເຫັນໜ້າລູກໜ້າຫຼານແຊວໆມາ ອົບອຸ່ນ. ຈັກໜ້ອຍລູກຫຼານເມືອກໍເຫງົາອີກແລ້ວນີ້ນະ ມື້ອື່ນມື້ຮືນີ້ເຂົາເຈົ້າເມືອວິດນີ້.
ບໍ່ເຫງົາປານໃດດອກ ໝໍຂຽວຢູ່.
ຍັງໝໍຂຽວອຳພັນບໍ່?
ເອີ ໝໍຂຽວໝໍອັນນັ້ນຢູ່.
ບາງທີເມືອນຳເຂົາກໍມີໄດ້.
ອີຫຼອຍຊິໃຫ້ຍ່າເມືອນຳບໍ່ລູກ? ໃຫ້ຍ່າເມືອນຳຢູ່ບໍ່? ບໍ່. ເປັນຫຍັງຈຶ່ງບໍ່ໃຫ້ເມືອນຳ? ຮະ? ລູກຊິເມືອເອງ. ເພິ່ນເວົ້າເພິ່ນນະ ລູກຊິເມືອເອງເພິ່ນນະ. ເອົາຍ່າເມືອນຳລູກເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ໃຫ້ຍ່າເມືອນຳບໍ່? ຮະ?
ຊິປະແຕ່ນາງນ້ອຍບໍ່ໄວ້ ປະແຕ່ນ້ຳເພັດບໍ່ໄວ້ ປະໄວ້ບໍ່ນ້ຳເພັດນະ?
ປະບໍ່ນ້ອງນະ? ບໍ່. ແພງບໍ່ນ້ອງນະ?
ລືມເອົາ.
ລືມເອົາ. ອັນເຈົ້ານະຊື່ແນວໃດ? ລູກຊື່ແນວໃດ?
ຊື່ຜັກໄຂ່.
ບໍ່ ເຈົ້ານັ້ນນະ ເຈົ້າເອງນະ ເຈົ້າຊື່ແນວໃດ? ລູກນະຊື່ຫຍັງລູກນະ?
ຊື່ພອຍເພັດ.
ລູກຊື່ພອຍເພັດ. ນ້ອງຂອງລູກເດ້ຊື່ຫຍັງ? ນ້ອງຂອງລູກຊື່ຫຍັງ?
ນ້ອງຊື່ຫຍັງລູກ?
ຊື່ນ້ຳເພັດ.
ຊື່ນ້ຳເພັດ. ພໍ່ເຈົ້າຊື່ແນວໃດ?
ຊື່ພໍ່ຄ້າຍ.
ຊື່ພໍ່ຄ້າຍ. ແມ່ເຈົ້າເດ?
ຊື່ແມ່ຕຸນ.
ຊື່ແມ່ຕຸນ. ໂອ້ຍ. <laughs> ສາວນ້ອຍ ສາວນ້ອຍ 7 ເດືອນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນອາບນ້ຳແລ້ວເດ້ ເບິ່ງແນ່ນີ້ນະ 7 ເດືອນນ້ອຍໆ ຫັນໆ ນ້ອຍໆ ແຂງໆ ແຂງແຮງດີໆເດ້ນີ້ນະ ຢັນຕຶງຕັງຕຶງຕັງຢູ່ ນີ້ ລູກຂອງລູກຊາຍຫຼ້າເຖົ້າແມ່ ນີ້ເດ້ນີ້ ໂດຍ 7 ເດືອນ ຄົນ 7 ເດືອນ ຄົນບໍ່ຖ້ວນ ຄົນບໍ່ຖ້ວນເດືອນ ອອກມານະອົບຄືນໜຶ່ງ.
ผู้ชายของผู้หญิง
โล9 ขีดผู้หญิง
เออ
นี่ <laughs> ฮู้ฮู้ได้บ่ได้คอยให้เลย มีแต่ยามอยากเพิ่นจังให้ น่าลอย
บ่ได้กินนมแม่บ่
กินนมแม่ กินนมแม่เพิ่นเอง <laughs>
นมไผซะ
นมเอื้อยเพิ่น
เออผู้เอื้อยมันกินนมนี่
แม่นผู้นี้น่ะเกิดมาน่ะได้โลหนึ่งกับ9 ขีด
น้อยกว่าก็ยังมีสองคน 7 เดือน
เพิ่นสินอนนะ
เออสินอนแล้วนี่
หนู ลูกสื่อหยัง สบายดีลูกสบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะรุ่น
ลูกสื่อหยัง
ชื่อว่าเพชร
สื่อพ่อเพชร น้องของลูกสื่อหยัง
น้องคน น้องก็ลูกคือน้ำเพชร
น้องของลูกซื้อน้ำเพชรลูกพ่อของลูกซื้อน่ะได้
ชื่อพ่อค่าย
ซื้อพ่อค่าย แม่ของลูกเด้ซื้อหยัง
ชื่อตุน
ซื้อแม่ตุนลูกมาแต่ไส
ฮะ
ลูกมาแต่ไสบ้านลูกอยู่ไส
ยืมเงินลูกพุ่น
อยู่เพื่อนลูกพุ่นเดี๋ยวนี้ลูกยังกินนมอยู่บ่ ลูกกินนมยัง
น้ำไทยในมาก
ลูกยังกินนมไทยเดนมาร์กอยู่ กินนมมื้อละจักปองลูก
ชีปอน
เฮ้อ มื้อละ4 ปอง ลูกนอนน้ำไผ
น้ำปลา
นอนน้ำปลา ลูกคือบ่นอนน้ำแม่
ยังไม่ให้
ยันแม่ให้ลูกนอนแม่ของลูกนอนกับไผ เพิ่นไปนั่งเอาน้ำในไสนะก้นสุ่มหั้นนะน้องพลอยเพชร พูดพูดพูด อ้าวไอ้คอม อย่าเฮ็ดกับเอื้อยได้เอื้อยยังบ่ฮู้หยังนั่นน่ะ พลอยเพชร พลอยเพชร เจ้าสิเฮ็ดหยัง
ก็ไก่
เขียนกอไก่ พุ่นนะ ท้าวคอมเพิ่นก็งอกเอื้อย เพิ่นอายุน้อยกว่าแต่เพิ่นเป็นเอื้อยเนาะเพิ่นเป็นลูกของอ้ายพุ่นงอกเอื้อยเอื้อยญาติปึ้มผู้ไปนั่งกุจูดอยู่พุ่นล่ะ <laughs>